ส่วนของทอท.เองเนี่ยเขาก็เลยออกมาขอความร่วมมือนะคะงดปล่อยโคมลอยในเขตรอบสนามบินในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะบมจ.ท่าอากาศยานไทยขอความร่วมมือประชาชนงดหรือหลีกเลี่ยงการปล่อยโคมลอยโคมควันพลุตะไลดอกไม้ไฟลูกโป่งแสงเลเซอร์อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยนะคะในเขตโดยรอบสนามบินทั้ง 6 แห่งเพื่อให้ไม่เกิดอันตรายต่ออากาศยานผู้โดยสารและประชาชนในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนทอท.ซึ่งบริหารสนามบินหลัก 6 แห่งของประเทศไทยก็คือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายท่าอากาศยานภูเก็ตและท่าอากาศยานหาดใหญ่ขอให้ประชาชนระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการปล่อยวัตถุอันตรายขึ้นสู่ท้องฟ้าที่อาจจะเป็นอันตรายต่ออากาศยานและการมองเห็นของนักบินโดยเฉพาะในเขตปลอดภัยในการเดินอากาศซึ่งเป็นไปตามกฎหมายการเดินอากาศและประกาศสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเรื่องการดำเนินกิจกรรมภายในเขตปลอดภัยในการเดินอากาศที่ห้ามมิให้มีการปล่อยโคมลอยโคมไฟโคมควันหรือวัตถุอื่นใดที่คล้ายคลึงกันขึ้นไปสู่อากาศโดยเด็ดขาดรวมถึงห้ามปล่อยแสงเลเซอร์ในบางพื้นที่สำหรับพื้นที่นอกเขตปลอดภัยในการเดินอากาศก็ขอให้ผู้ที่ต้องการปล่อยโคมลอยตรวจสอบรายละเอียดหรือประกาศจังหวัดที่ต้องการจะปล่อยซึ่งจะระบุรายละเอียดของพื้นที่ที่สามารถอนุญาตปล่อยได้โดยต้องขออนุญาตล่วงหน้าจากผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอในพื้นที่นั้นๆสำหรับในเขตพื้นที่ภาคเหนือที่ได้รับความนิยมในการปล่อยโคมลอยนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกประกาศไม่อนุญาตให้จุดและปล่อยโคมลอยในเขตปลอดภัยในการเดินอากาศและพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษระดับ1คือพื้นที่สีแดงอย่างเด็ดขาดในพื้นที่ 6 อำเภอด้วยกันค่ะคือ 1 อำเภอเมืองเชียงใหม่ทุกตำบล 2 อำเภอหางดงทุกตำบล 3 อำเภอสารภีใน 5 ตำบลได้แก่ตำบลขัวมุงดอนแก้วท่าวังตาลหนองพึ่งและสันทราย 4 อำเภอแม่ริมใน 5 ตำบลได้แก่ตำบลดอนแก้วริมใต้แม่สาเหมืองแก้วริมเหนือ 5 อำเภอสันทราย 1 ตำบลคือตำบลหนองหานและ 6 อำเภอสันป่าตอง 1 ตำบลคือตำบลทุ่งต้อมส่วนพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในเขตปลอดภัยในการเดินอากาศก็ได้กำหนดระยะเวลาการจุดและปล่อยโคมลอยกระทงเล็กในวันที่ 19 พฤศจิกายนเวลา 19 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาของวันถัดไปนะคะและวันลอยกระทงใหญ่วันที่ 20 พฤศจิกายนเวลา 19 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาของวันถัดไปโดยต้องแจ้งขออนุญาตจากนายอำเภอท้องที่ก่อนทอท.รายงานด้วยว่าในช่วงลอยกระทงปีนี้มีสายการบินต่างๆปรับเปลี่ยนเวลาทำการบินเพื่อลดความเสี่ยงและหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปล่อยโคมลอยโดยมีเที่ยวบินที่แจ้งยกเลิก 16 เที่ยวบินและเปลี่ยนแปลงเวลาการบิน 52 เที่ยวบินรวมทั้งสิ้น 68 เที่ยวบินค่ะ